สวัสดีครับ คลิปนี้สี่มีนาจะมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังเรื่องผงวิเศษ และความพิเศษในการสร้างพระพิมพ์ของสมเด็จโต อ้างอิงจากบทความในหนังสือพระสมเด็จของอาจารย์ตรียัมปวาย ที่ได้กล่าวถึงผงวิเศษของสมเด็จโตเอาไว้ สี่มีนาขออนุญาตอ้างอิงข้อความสารคดีบางประการ จากปริอรรถาธิบายเรื่องผงวิเศษห้าประการ ความพิสดารของท่านเพื่อประโยชน์ของผู้ที่สนใจศึกษาความพิเศษของพระพิมพ์ของสมเด็จโตครับ คุณวิเศษในมวลสารของพระสมเด็จคือผงวิเศษทั้งห้าประการ มีผงปัทมัง ผงอิทเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ และผงตรีนิสิงเห เป็นคัมภีร์ลบผงทั้งห้า ซึ่งเป็นแม่แบบของระบบยันที่ใช้กันนะครับ แต่สำหรับผงวิเศษของสมเด็จโต ตามที่กล่าวไว้ในหนังสือของอาจารย์ตรียัมปวายจะไม่ได้เป็นการลบผงแต่ละชนิดแล้วเอามารวมกัน แต่เป็นผงชุดเดียวกันที่ผ่านกรรมวิธีการสร้างอันซับซ้อนถึงห้าขั้นตอน คือตั้งต้นจากผงปัทมัง แล้วนำผงปัทมังที่ได้มาทำเป็นผงอิทเจ และทำต่อตามลำดับจนถึงผงสุดท้ายคือผงตีนิสิงเหครับ แล้วนำมาผสมรวมในการสร้างพระพิมพ์ ตากจนแห้งจึงได้ใช้คาถาพระชินปัญชละหรือว่าคาถาชินบัญชรในการปลุกเสก ขั้นตอนคร่าวๆ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของการสร้างผงวิเศษของสมเด็จโตนะครับ คือการลบผงปัทมัง ที่กล่าวถึงคุณพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โดยจะเริ่มต้นจากการรวบรวมมวลสารและผ่านพิธีมาทำเป็นแท่งดินสอ เรียกสูตรณปัทมังพินทุ และมีสูตรการลบผงลบณปัทมัง ลบนโมพุทธายะ และลบเข้าองค์การพระปัทมัง จนได้มาเป็นผงปัทมัง แล้วผสมกับเครื่องยาปั้นเป็นแท่งดินสอ ผงปัทมังมีอานุภาพหลายด้าน เช่นการอยู่ยงคงกระพัน กำบังกาย แคล้วคลาด เป็นตบะเดชะ ป้องกันพูดผีปีศาจ ตลอดจนพยานอันตรายต่างๆ ถัดมาจะเป็นผงอิทเจ หรือว่าอิทธิเจนะครับโดยการใช้ผงปัทมังมาปั้นเป็นดินสอ แล้วลบผงตามสูตรพระมูลกระจาย แล้วลบด้วยสูตรลบผงอิทเจ โดยต้องไล่อักขระลงแล้วลบตามสูตรจนสำเร็จ จนได้เป็นผงอิทเจครับ ผงอิทเจให้พุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมอย่างสูง ป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ ผงในลำดับที่สามจะเป็นผงมหาราช โดยใช้ผงอิทเจมาปั้นเป็นดินสออีกครั้ง แล้วเรียกสูตรมหาราช ลบนามทั้งห้าให้เป็นนะโมพุทธายะ ลบเป็นมะอะอุ ลบเป็นอุองการ แล้วลบเป็นอักขระหัวใจสนธิ งะยะนะมะ หรือว่ายันมหาราชนะครับ ผงมหาราชมีคุณวิเศษในด้านเมตตามหานิยม ความมีเสน่ห์ และความเจริญรุ่งเรือง ผงในลำดับที่สี่คือผงพุทธคุณครับ สร้างโดยใช้ผงมหาราชมาปั้นเป็นดินสอ เรียกสูตร และลบอักขระเกี่ยวกับพุทธคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ตั้งต้นอักขระนับแต่บทอิติปิโส แล้วลบเป็นมะอะอุ ลบเป็นอิสวาสุ แล้วลบเป็นโสทายุ จากนั้นทำเป็นองค์พระ แล้วเสกด้วยพระคาถาพุทธนิมิต ให้พุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งด้านเมตตามหานิยม และคุ้มครองป้องกันภัย และผงในลำดับสุดท้ายก็คือผงตรีนิสิงเห โดยการใช้ผงพุทธคุณที่ลบได้มาปั้นเป็นดินสอ เรียกสูตรอัตราทวาทศมงคลสิบสอง หรือว่ากลเลขสิบสองตัว ใช้แทนคุณพระและเทพยดาในโลกธาตุ จนได้เป็นอัตราตรีนิสิงเห และจนได้เป็นยันนารายณ์ถอดรูป ยันพระภควัมบดี และยันตราพระศรี ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับสูตรเลขไทยโบราณ ทำการเสกองค์พระแล้วลบนะโมพุทธายะ ลบมะอะอุ ลบอุณาโลม ลบองค์พระ ลบจันทร์ ตั้งอัตราใหม่ เรียกแล้วลบกลับ เขียนแล้วลบไปตามสูตร แล้วชักยันตามสูตรชักยันตรีนิสิงเหบรรจุในองค์พระ ยันตรีนิสิงเหจะบังเกิดผลในด้านมหาอำนาจ ป้องกัน ถอนอาถรรพ์ กันพูดผีปีศาจ กันเขี้ยวเล็บงาเขาสัตว์ และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงอวมงคลต่างๆ จึงได้มาเป็นผงวิเศษของสมเด็จโตที่ผ่านการลบผงตามคัมภีร์ทั้งห้า เพื่อใช้เป็นส่วนผสมสำคัญในพระสมเด็จนะครับ และปลุกเสกด้วยพระคาถาชินปัญชลคาถา หรือว่าคาถาชินบัญชร ที่ได้มีการอัญเชิญพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ และพระอรหันต์สำคัญ และยังอัญเชิญสูตรสำคัญในพระพุทธศาสนาทั้งเจ็ด ก็คือรัตนสูตร กรณีเมตตสูตร องคุลิมาลสูตร ทชัคคสูตร ขันธปริต โมละปริต และอาตานาติยสูตร มาประดิษฐานไว้ด้วย เพราะฉะนั้นตามบันทึกที่อ้างอิงไว้ ผงวิเศษทั้งห้าในพระสมเด็จจะไม่ใช่ผงวิเศษห้าชนิดที่นำมาผสมรวมอยู่ในพระสมเด็จ แต่เป็นผงวิเศษชนิดเดียวที่ผ่านขั้นตอนการเขียนและลบผงทั้งห้ามาทีละขั้นตอนครับ สี่มีนาเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่กล่าวถึงคุณของสิ่งที่ผสมรวมอยู่ในพระสมเด็จของสมเด็จโต จึงนำมาเล่าให้พี่เพื่อนๆที่ศึกษาและสนใจพระสมเด็จได้ฟังกัน หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆพอจะได้ประโยชน์ หรืออย่างน้อยก็ฟังกันเพลินๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ